เดี๋ยววันนี้น้ำหวานจะออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมาทาปากให้ทุกคนดู เริ่มขั้นตอนแรกเลยน้ำหวานจะใช้ lip liner ไส้มาอยู่ในฝา ก็ว่าทำไมเลื่อนขึ้นแล้วมันไม่ขึ้น ไม่มีขอบปากแหละ คนอื่นเขียนแค่ขอบปากนะคะ น้ำหวานเขียนทั้งปาก แล้วก็หัวอีกด้านหนึ่งนะคะ blend blend เขาหน่อย ต่อไปนะคะก็จะใช้ Maybelline Super Stay น้ำหวานจะมาทาเป็น base นะคะ ถ้าปล่อยให้เขาแห้งไว้สักนิดนึงนะคะ คือเขาจะติดแบบสุดๆเลยอะคือสีที่เราต้องการทาจริงๆอะอาจจะหลุดไปแล้ว แต่ว่าน้องคนนี้คือไม่ค่ะ ไม่หลุดเลย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาแห้งก่อน แต่ที่จริงก็คือสีนี้นี่ก็สวยแล้วนะ ดูแบบว่านูดๆดี แล้วก็กดลิปของซาสีมาสองรุ่นนะคะ วันนี้จะเลือกใช้หนึ่งแท่งหนึ่งสี อันไหนดีอะคือมันแบบน่าใช้ทั้งคู่อะอยากลอง คือใช้ได้ทั้งคู่นะ แต่ขอเลือกอันล่างละกัน คืออันนี้จะเริ่มจากข้างในก่อนแล้วกัน เผื่อว่ามันเข้มเกิน อันนี้นะคะมีคนป้ายยามาว่าทนมาก อุ้ยสวยนะ เฮ้ยจริงๆก็ทาสองอันได้นี่หว่า ทานั้นก่อน ก็ทาซับไปเลย อืม สีสาวออทัมนะคะก็จะมีความน้ำตาลกว่า เค อันนี้แหละออกจากบ้านเลย สวย หมายถึงคน ไม่ใช่หมายถึงปาก